จากผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ด้วยโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านโครงการรับจำนำข้าว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ได้จ่ายเงินให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้ว สองแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์เก้า ล้านบาท โครงการรับจำนำข้าวทำให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ มีรายได้เพิ่มขึ้น สี่พัน บาทต่อตัน ส่วนเกษตรกรที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย บาทต่อตัน โดยรัฐมีรายได้ทางอ้อมจากโครงการรับจำนำข้าวประมาณ แปดหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท จากการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาคธุรกิจที่มีกำไรเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการขยายธุรกิจใหม่ รองรับกำลังซื้อ และมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น